สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของคุณ เรามาดูกันนะคะว่าความรักของคุณเนี้ย ควรจะไปต่อหรือควรพอแค่นี้ ทุกๆสถานะไม่ว่าจะเป็นแฟนสามีภรรยา ความรักที่ไม่สมหวัง ความรักที่คลุมเครือ หรือความรักที่มีปัญหา ทุกๆสถานะค่ะ เรามาดูกันว่าควรไปต่อหรือควรพอแค่นี้ มากันที่ ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนก่อน ความรักเป็นแบบไหนกัน ความรักเป็นแบบไหนกันคะ ชัดเจนเลย ชัดเจนเลยว่า ความรักเป็นแบบไหน บางคนคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อมีเสียง เป็นนักร้องนักดนตรีเป็นยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ คนรู้จักมากมาย นะจ๊ะ โอ้ดีลกับคนละมุนนะละมุนดูเจ้าชู้ไหม ดูโปรไฟล์ดีๆอบอุ่นละมุนใจ เอออยู่ด้วยแล้วแบบอุ่นจนร้อนนะอุ่นจนร้อนนะประมาณเนี้ย นะจ๊ะอ่ะ โอเค The Death มันจบแล้วเหรอ บางคนจบแล้วเหรอ บางคน ตัวคุณเองนะคะชอบความชัดเจนลม อาจจะชอบความชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีความวาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ อยากจะเริ่มต้นกับใครสักคนที่ชัดเจนกับเรา รักเราไม่คลุมเครือ เอ่อกับสถานการณ์ทุกสถานการณ์ เหมือนตัวคุณเองอ่ะจะอยู่ตรงไหน คือชัดเจนเลยจะชอบก็ชอบนะ ไม่ชอบก็ไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรที่ ไม่ชอบอะไรที่เหมือนดูหลอกลวง ดูหวานเสน่ห์ ไม่ชอบอะไรแบบนั้น ชอบอะไรที่ชอบก็บอกมา ไม่ชอบก็ไป อะไรประมาณอย่างเนี้ย นะจ๊ะ คนที่คุณดีลด้วยอาจจะเป็นคนที่รู้จักมาเมื่อในอดีตก็ได้ อาจจะเป็นคนเก่าๆ หรือครอบครัวรู้จักกัน อยู่ภูมิลำเนาเดียวกัน รักทางไกล เออ มันเป็นการกลับมาเจอกันโดยไม่คาดหมายไหม หรือเป็นการพบพบกันโดยที่เราไม่ คาดฝัน คุณเลยตั้งความหวังว่ามันจะต้องมีความสุขแน่ๆเลย มันเป็นคนเก่าๆที่กลับมา มันอาจจะมองถึงคนที่อยู่ในในช่วงอดีตในวัยเยาว์ได้ เหมือนเหมือนครอบครัวคุณรู้จักกันต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงานคนละจังหวัด และกลับมาได้พบเจอกันอีกครั้งอะไรประมาณอย่างเนี้ย แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบมีความสุข คุณวาดหวังว่ามันจะมีความสุข คุณวาดหวังว่าการเริ่มต้นกับคนเนี้ย มันจะเติมเต็มหัวใจเราได้ ตัวเขาเองอ่ะเป็นคนอาจารย์มองว่าเจ้าชู้กับ friendly นะ หรือบางคนหน้าตาดี บางคนโปรไฟล์ดีดูนิ่งๆ ดูสุขุม ช่วงนี้ ขายดี คนที่ดูอบอุ่นไม่พูดเยอะ ดูโปรไฟล์ดี ดูนิ่งๆ มันดูน่าเชื่อถือดี ช่วงนี้โปรไฟล์แบบนี้จะเยอะมาก <laughs> เออ ในความสัมพันธ์ที่ไม่คาดฝันที่มาเจอกัน มันเป็นอะไรที่ดูคลุมเครือนะ แม้แม้ถึงแม้แม้แต่คุณอาจจะอยากได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ แต่มันดู มันดูคลุมเครือนะ หรือคนที่เข้ามาน่ะ เขาอาจจะอยากได้ผลประโยชน์กับคุณ อะไรที่เป็นประโยชน์กับคุณ เอ่อ คุณมีประโยชน์อะไรเขา support เซ็ก support เงิน support ใจ อย่างเงี้ย บางคนก็ไม่ได้อยากได้เงินนะ บางคนก็อยากได้ใครสักคน ไว้แก้เหงา คั่นเวลา เอาไว้เป็นกิ๊ก เอาไว้เป็นตัวเลือกหรือเปล่า หรือเปล่า มันจบลงแล้วหรือเปล่า ความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะดีลกับราศีพิจิก ไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุม ดินก็มีดินดินดินพฤษภกันมังกร ตัวคุณเองอ่ะ ตัวคุณเป็นคนเก่าจริงๆด้วยอายุต่างกันนะ บางคนเป็น เป็นคนเก่าๆในอดีต เป็นรัก puppy love puppy love โอ้ มีความอินใจกันอยู่ ใช่ อ่ะ มันมองถึงความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่ตอนที่เราห่างกันตอนเด็กๆสมัยนั้นกับสมัยนี้นิสัย นิสัยอาจจะแตกต่าง สถานะอาจจะแตกต่าง ตัวคุณเองอาจจะเป็น single mom single dad ก็ได้นะ ดูแล้วความสัมพันธ์ที่คุณตั้งรับ คุณตั้งรับอยู่แล้วล่ะ ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะมีขีดจำกัดแห่งการพัฒนาก็อาจจะเขาอาจจะไม่ได้มีเราคนเดียว หรือก็อาจจะมีคนเก่าๆของเขาอยู่ก็ตาม มันเราอาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่เราอ่ะ เราแค่อาจจะอยาก commit เราอาจจะอยากคุย เรารู้สึกดีกับความรู้สึกเก่าๆ แค่เราดีใจ แค่เราดีใจกับคนนี้ที่เข้ามา แต่ดูเขาคุณอาจจะดีลกับสิงห์เขาล่ะ เขาล่ะ ตัวเขาเองล่ะ ตัวเขาเองเนี่ย เขาเป็น The Fool ไหม คนที่ ไม่ได้สามารถ commit กับใครได้ คนที่อยู่ในตัว คนที่มีความอิสระในการกระทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่นึกถึงใจคนอื่น เหมือนเหมือน The Fool เป็นพวกเหมือนรักสนุกไม่ผูกพันอะ เรามีจิตใจที่ตรงกันอ่ะเราอยาก commit กันเธอรู้ก็รู้ว่าฉันมีคนของฉัน แต่เธอพร้อมจะยืนอยู่ตรงนี้ เธอพร้อม เธอพร้อมจะยืนอยู่ตรงนี้ หมายถึงถึงยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็นในสถานะของฉัน ในตัวตนของฉัน เขาอาจจะไม่ได้หลอกคุณก็ได้ แต่เขาเป็นคนอย่างนี้บางคนรักทางไกลเป็นต่างชาติได้เขาก็ชอบคุณนั่นแหละแต่ดูแล้วความสัมพันธ์ที่มันชอบเป็นความชอบที่แตกต่างกันค่ะ เป็นความชอบที่แตกต่างกันเขาอาจจะชอบคุณในรูปแบบของ ของความสัมพันธ์ฉาบฉวยแต่คุณอาจจะชอบเขาในความสัมพันธ์ในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่เติมเต็มจิตใจคุณอาจจะเจอใครบางคนที่เคย ในอดีตที่ผ่านมามันเคยผิดหวังเคยเสียใจอยากได้คนเติมเต็มหัวใจซึ่ง passion มันมาเต็มเลยแต่ passion มาเต็มความรู้สึกมาเต็มในสำหรับคุณนะตัวเขาเองก็ passion มาเต็มเหมือนกันแต่เขามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางมาแบบมาแบบไม่ได้มาแบบบริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกนะอืมเหมือนคุณแบบอุ้ยเจอคนคนนี้ฉันแบบเออถ้าฉันคบกับเขาฉันก็เข้าใจเขาฉันก็อยู่ได้ในส่วนของฉัน คุณน่าจะมองถึงสถานการณ์บางสถานการณ์ที่คุณคิดไว้แล้วแหละ <coughs> ที่คุณคิดไว้แล้วว่าเขา เขาน่าจะ เป็นแบบนี้แต่มันเกินความคาดหมายของคุณไปหน่อยคุณอาจจะเจออะไรที่มันมากกว่านั้นนะจ๊ะ คือเราเห็นเขาโอ้โหแบบดูดูดูปลาบปลื้มดูยินดีดูอยากได้เราแต่ไพ่ของ The Moon เนี่ยมันเป็นความรู้สึก ที่มันมันไม่แน่ใจกับคนที่เข้ามา เขาปิดบังซ่อนเร้นตัวตนที่แท้จริงก็ได้ตัวตนที่แท้จริงของเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดคือคุณ คุณอาจจะเห็นโปรไฟล์หรือคุณอาจจะเจอเขาครั้งนี้ แล้วคุณ เชื่อมั่นไปอย่างหนึ่งคิดไปอย่างหนึ่งว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะแต่ แต่เขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด เอ่อ The Moon อ่ะมันเป็นไพ่ของ ของความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นค่ะเป็นรักรับรับเป็นรักที่บอกใครไม่ได้เป็นรักที่คนที่เข้ามาก็ไม่ได้ น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่มันอาจจะเป็นคนที่แบบ บอกชอบเราอะแต่จริงๆไม่ได้ชอบเรา ชอบเราด้วยความบริสุทธิ์ใจอะไม่ได้ไม่ได้รักเราหรือชอบเราด้วยความบริสุทธิ์ใจมาแบบมีแผนการในใจอะเออมาแบบหรืออาจจะมาแบบตัวตนของเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาอาจจะมีเหรียญหลายด้านแล้วสิ่งที่ สิ่งที่คุณมองคือด้านหนึ่ง แต่อีกด้านหนึ่งที่เขาซ่อนไว้ปิดบังไว้อะ คุณอาจจะไม่เห็น ใช่ ถูกพอคุณเห็นพอคุณเห็นในด้านนั้นน่ะ คุณอาจจะรับไม่ได้ก็ได้ คุณอาจจะไม่ทันได้เห็นในด้านนั้นของเขาแต่พอคุณรู้คุณเห็นในด้านมืดด้านนั้นของเขาคุณอาจจะรับไม่ได้เราเดินออกมาก็ได้นะจ๊ะในบางคนเหมือนจบกันไปแล้วเลย อ่ะ มากันที่ ความสัมพันธ์นี้ค่ะเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้คะ เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าไปต่อเราจะเป็นยังไง ถ้าไม่ไปต่อเราจะเป็นยังไง เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้คะ เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้ Queen of Pentacles ค่ะ Page of Swords The Star สิบดาบ หลุดพ้น ถามว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าคุณยอมรับในสถานะนี้ได้ ถ้าคุณยอมรับในความเสียใจความคาดหวังที่มันเกินคาดเดาได้ คุณก็ไปต่อได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าในความ รักครั้งเนี้ยมันดูเจ็บปวด มันดูไม่ ไม่ ไม่ชัดเจน มันดู มันดู พูดอย่างทำอย่างอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ควรไปต่อแล้วค่ะ แต่ถ้าถามว่าไปได้ไหมไปได้ ถ้าไปได้ ถ้าไปแบบไม่คาดหวัง คาดหวังอะไรไม่ได้เลย คาดเดาอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่คาดหวังคุณก็จะไม่ผิดหวัง เออ มันปรับตัวเข้าหากันได้บ้างไหมอะ The Death ไม่น่าจะได้ ปัญหามัน ปัญหามันเป็นที่ ปัญหามันอาจจะเป็นที่ตัวเขาค่ะ คุณสามารถ คุณสามารถที่จะ คุณสามารถที่จะปรับตัวของคุณเองได้ แต่เราไม่สามารถปรับเขาได้ต่างหาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะอยู่ในความหวัง ถ้าคุณจะอยู่ในความ ความสัมพันธ์เนี้ย คุณต้องยอมรับในความเป็นเขาให้ได้ ถ้าคุณยอมรับในความเป็นเขาได้ คุณก็ไปต่อได้โดยที่ไม่ต้องลัง ลังเล แต่คุณอย่าคาดหวัง เพราะสิ่งที่คุณคาดหวัง คุณจะไม่ได้อะไรจากการคาดหวังครั้งนี้เลย เออ ถ้าไปต่อก็คงจะ ถ้าถามว่าถ้าจะไปต่อแล้วจะเป็นยังไง วันนี้ไม่จบ วันหน้าก็จบ คุณจะทนกับอะไรกับสิ่งที่คุณเจออยู่ กับความเสียใจ กับความทุกข์ครั้งนี้ได้ไม่นานหรอกค่ะลม ลมเป็นคนที่ชอบชัดเจน รักก็คือรัก ไม่รักก็คือไม่รัก ถ้ารักก็พร้อมคุย พร้อมชัดเจน พร้อมทำอะไรแบบลมจะเป็นคนที่ อารมณ์พิ้ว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 แต่ตรงไปตรงมา โอเคไหม อืม ถ้าจะไป คุณยอมรับได้กับสถานะนี้ คุณก็ไปได้ แต่ถามว่าในไพ่มองว่าอย่าไปเลยสิบดาบมันรออยู่ตรงเนี้ย หรือในขณะที่คุณคบอยู่น่ะ คุณก็เจ็บ คุณก็ผิดหวังในตัวเขา คุณก็รู้ในตัวเขาแล้ว เพียงแต่คุณจะถอนตัวถอนใจออกมาได้ไหมเท่านั้นเอง อยู่ก็เจ็บนะ ไปก็เจ็บ แต่ไปแล้วมันเจ็บแล้วมันหาย ไปเจ็บแล้ว เวลามันจะช่วยเยียวยาตัวคุณเองได้ แต่ถ้าคุณอยู่ก็อยู่ในความทุกข์ เสพติดกับความเจ็บปวด อยู่ในความไม่สบายใจ ดราม่ากับชีวิตในแต่ละวันแต่ละคืน เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรที่คุณคาดหวังได้เลย เขาไม่สามารถมาเติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการได้ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณคาดหวัง นะ อืม ถ้าไม่ไปต่อแล้วเป็นไง ถ้าไม่ไปต่อแล้วจะเป็นยังไง ถ้าไม่ไปต่อ ชีวิตคุณจะดีขึ้น <laughs> ชีวิตคุณจะดีขึ้นค่ะ ชีวิตคุณจะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะ ถ้าคุณไม่ไปต่อชีวิตคุณจะมีความสุขขึ้น คุณจะทำใจ คุณจะอยู่กับความเจ็บปวด สักพักใหญ่ๆ สักพักใหญ่ๆ และคุณจะเริ่มต้นใหม่ หรือคุณจะครองตัวเป็นโสดแบบ โสดแบบให้คนเสียดายรุ่น เสียดายเล่น โสดแบบให้โลกจำอะ โสดไป คุณเป็นคน friendly นะ ตัวคุณเองก็เป็นคน friendly เป็นคนมีเสน่ห์กับผู้พบเห็น คนเข้าหาเยอะอยู่ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณยังมีโอกาสในการที่จะมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิต คุณยังมีโอกาสใหม่ๆ ดีกว่าจมปักกับความสัมพันธ์แบบนี้ อืม โอ้ lady คุณเป็นคนค่อนข้างจะถามว่าฐานะดี หน้าตาดี มีเสน่ห์ ใจบุญ มีครอบครัวที่หนุนนำชีวิต มีครอบครัวที่ เขา คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว มีครอบครัวที่ต้องดูแล มีพ่อแม่ที่คอยหนุนนำอย่างเงี้ย มีพี่มีน้องที่ดี อืม คุณเป็นคนที่ ชีวิตคุณน่ะ ถ้าอยู่คนเดียวนะบอกตรงๆนะ ถ้าอยู่คนเดียวนะ ร่ำรวยทีเดียวนะ เป็นคนร่ำรวย เป็นคนมีฐานะ เป็นคนมีสตางค์ แต่ถ้ายิ่งเพื่อน เพื่อนฝูงเยอะ มีคนรักก็เปย์เหมือนกันนะ คุณถ้าเราไม่ให้คือไม่ให้ แต่ถ้าให้ก็คือใจดี สายเปย์ไม่ใช่น้อยนะ อยู่คนเดียวรวยค่ะ ใช่ ชีวิตบางครั้งชีวิตของคุณนะ มัน มันมีเพื่อนฝูง คุณเป็นคนมีเพื่อนฝูงเยอะ ใครก็ถามหาอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูง อืม เป็นคนจิตใจดีบอกแล้ว อือฮึ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่คนเดียวชีวิตคุณจะก้าวหน้าในอาชีพการงานและมีความร่ำรวยมากๆเลย เพราะอะไร เพราะเวลาคุณมีความรักและคุณเป๋ คุณมีความรักพอคุณเสียใจคุณนอยเรื่องของความรักดิ่งดาวในเรื่องของความรักนะชีวิตคุณจะเป๋เลยนะ ชีวิตคุณจะหัวสมองคุณจะอยู่กับความรักความรักความรักฉันเสียใจฉันนอยจังเลยอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจคุณจะนอยคุณจะดิ่งเสียศูนย์นะเสียศูนย์นะเขาเรียกว่าเสียศูนย์แต่ถ้าเราไม่มีความรักนะโอ้โหชีวิตมันดูแบบดีมากๆอ่ะชีวิตมันโฟกัสไงพอเราไม่มีความรักเราก็โฟกัสกับงานโฟกัสกับเงินโฟกัสกับความสุขโฟกัสกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ชีวิตคุณดูดีดูน่าอิจฉาทีเดียวนะคะจะบอกเลยถ้าคุณไม่มีความรักนะเพราะสังเกตดูไหมเวลาคุณมีความรักทีไร คุณจะดิ่งดาวหน่อยแล้วมันมีพลังงานแต่พลังงานลบๆอยู่ในตัวคุณพลังงานลบอันนู้นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณจะมีความมุ่งมั่นกับการทำงาน active กับการทำงานนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอยู่คนเดียวไปเถอะเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาค่ะคนเข้าหาเยอะแต่คุณก็เลือกเยอะโรมเป็นคนเลือกนะคนที่ใช่มาไม่บ่อยก็นี่ไงอาจารย์คนที่ใช่มาไม่บ่อยแล้วคุณก็คิดว่าคนนี้มันเป็นคนที่ใช่แต่ไม่เป็นไรคนที่ใช่มาไม่บ่อยพลาดจากคนนี้ไปเดี๋ยวคนอื่นก็มาค่ะเพราะว่าไม่ต้องคิดว่าโหอาจารย์นานๆคนที่ใช่จะมาสักทีจะปล่อยไปเหรอถ้ามันไม่ดีแล้วอยากได้ไว้เหรอถ้าดีก็ไปต่อแต่ถ้าไม่ดีก็ปล่อยไปเถอะยังมีรถไฟเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าก็มีไม่ใช่ขบวนสุดท้ายแล้วรถไฟอาจจะมีอีกหลายขบวนอาจจะเป็นรถไฟฟ้าก็ได้นะถ้ารถไฟฟ้ามันหมดเป็นขบวนสุดท้ายก็ไปรถใต้ดินก็ได้รถไฟใต้ดินก็ได้อืมอ่ะมองดูมองดูว่าเอาอย่างเงี้ยถึงไม่จบคุณน่ะคุณน่ะจะเสียใจได้ไม่นานหรอกในความเสียใจเป็นคนที่เสียใจมากนะเสียใจหนักมากอะเสียใจแบบเวลาเสียใจที่เสียศูนย์อะแต่คุณก็สามารถที่จะตั้งหลักได้ไวเมื่อวานนี้ยังเว่นเวอยังจะเป็นจะตายวันนี้ลุกขึ้นมาดีดาแล้วอารมณ์คุณเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคุณสามารถเยียวยาตัวเองได้ดีคุณสามารถอยู่กับอยู่กับตัวคุณเองได้มีเพื่อนมีฝูงมีชีวิตที่มีความสุขใช่มันจะทุกข์แค่ระยะเวลาสั้นๆค่ะสุดท้ายแล้วชีวิตคุณจะไปข้างหน้ากับสิ่งใหม่ๆมันมีสิ่งใหม่ๆมีการงานให้คุณได้เรียนรู้เป็นคนโอ้ไพ่ของการเริ่มต้นขึ้นมาเพียบเลยหนึ่งดาบหนึ่งถ้วยหนึ่งไม้เท้าดูไพ่ไพ่หมายเลขหนึ่งหนึ่งดาบหนึ่งถ้วยหนึ่งไม้เท้า ไพ่ของไพ่หมายเลขหนึ่งคือไพ่ของการเริ่มต้นกับชีวิต เริ่มต้นกับงาน เริ่มต้นกับตัวเอง เริ่มต้นตัดสินใจอะไร ไพ่มันมีคุณเป็นคนที่มีความคิดมีตรรกะ ต่อให้จะมีเหตุผล เป็นคนมีเหตุมีผล มีความรัก รักแรงเกลียดแรง โฟกัสงาน ไพ่บอกว่าชีวิตคุณยังมีอะไรทำอีกเยอะแยะค่ะ เช่น การทำงานบางครั้งคุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มีพรสวรรค์และมีพรแสวงด้วย อะไรที่บั่นทอนใจ อะไรที่บั่นทอนใจ อะไรที่คิดแล้วมันปวดหัว อะไรที่คิดแล้วมัน มัน มันต้องอยู่กับความเป็นจริง คุณก็สามารถที่จะตัดได้ ความรักครั้งใหม่ยังมีค่ะรออยู่ ความรักครั้งใหม่คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เพราะตัวคุณเองเป็นคนบอกแล้วบางคนอาจจะไม่ได้หน้าตาดีก็ได้นะ แต่เป็นคนมีเสน่ห์ในคำพูด เสน่ห์ในการกระทำ เสน่ห์ในวาจา จิตใจดี จิตใจดีแต่บางทีดูแบบ ดูร้ายๆ ภายนอกเนี่ย ดูร้าย ดูแรง ดูตรงไปตรงมา หรือบางคนไม่ได้ดูร้าย แต่บางคนอาจจะดูแต่งตัวแรงๆอ่ะ เป็นคนมีความเชื่อมั่น เป็นคนที่ทำอะไร ฉันจะแต่งอย่างเงี้ย แต่นิสัยฉัน ฉันชอบแบบนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่านิสัยฉันจะเป็นแบบนี้ บางคนแต่งตัวอย่างหนึ่ง แต่บุคลิกลักษณะเป็นอีกอย่างหนึ่ง บางคนแต่งตัวออกจะร่อแหลม แต่งตัว การแต่งตัวไม่ได้บอกว่าบุคคลคนนั้นเป็นคนนิสัยยังไงนะ มันเป็นความชอบส่วนบุคคล บางคนแต่งตัวออกจะแนวเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะ แต่เข้าวัด บางคนอยู่ในปาร์ตี้กับเพื่อนฝูง แต่ขาบุญ เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นลมเป็นอะไรที่ใครอยู่กับลมแล้วมีความสุขนะอาจารย์บอกเลย ลมเป็นคนมีอะไรหลากหลายในชีวิต ชีวิตไม่เหงาค่ะ ชีวิตคุณมีอะไรตื่นเต้น มีอะไรที่จะเข้ามาในชีวิตได้ตลอดเวลานะคะ ใครคบกับลมแล้วจะรู้ว่า เฮ้อ เหมือนคนบ้า <laughs> แต่เป็นคนบ้าที่น่ารักนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ